ตอนนี้สองลำสามลำ เพชรเอกนาวา ไปแล้ว ระวังระวัง ปิกนิก
ว่าเงียบสัตุรกะ นอนะ กลุ่มครับ ครับ
ไปหอย
ไปเลยเลย
งานชิดรุ่งเนี่ยคลานชอบเตะจอจังหวะสอบรุ่งโอ้ จะจังหวะลง
อ๋อมันเบี้ยวไปนู่นล่ะ
สไลด์โค้ง โอ้ยคิว
ว้า อาลุยว่ะ
อาวัดเนี่ยนานโมเต ลูกตู้โซ่ตะปิโอ้ยโม่นะกัดโคตรเองถูกนี่โม่ต้อง
อมบันเนี่ยเหลืออะไรเป็นไหนขาย
ไปเดี๋ยวพ่อ
ไม่ไหนขายโอ้ย ได้เราไปเนี่ย
เออโอ้มาเด้งเลย
อืมใช่
ได้ไหม เอออ่ะดีทูเด้อ
เจติมก่อนก็ได้ค่อยไป
กินก่อนนี่พึ่ง
ผมจ้าคนเดียวเนาะ
ไอ้ตีโอ้พ่อไงเอ้ยตีไง
<laughs> กินเลยอ่ะไปลูกไป
โอ้ยเจ้าไม่เต้น
เขาเบาเบาเบา
โอ้ไอติมปุ๊บละจืดเลย
ใช่ วันอาทิตย์ก็จะตกตกดินอีกแล้วท่านผู้ชมเออเย็นอีกแล้วมาได้สักกี่รอบเลยวันนี้น้องๆเข้ามาซ้อมกัน มาเลย
คนเต็มเรือ หนึ่งหนึ่งสอง
มันเฉียไปเฉียมางั้นล่ะ เพชรเอกนาวานั่นท่านผู้ชมที่กำลังมานั่นน่ะ เอ้า เพชรเอกนาวามาสามท่านมาสามฝีพายเองโอ้
ไปเลื่อนไปเลื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ย ว่าไอ้บานเตะเติ้งเว้ย เอ้ยเอ้ย บานตะบานยิงกลางรอด้วย
ทำไมทำไม ไอ้ใส่ทำไมเสียใส่เสื้อ โอ้ เนี่ย
พี่ใช่ไหมพี่
นั่นนั่น
เฮ้ยมาเลย
เต็มเห็นไหมเองทำร้ายเขาเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้เรือเขานั่นนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเที่ยวมาเอาเที่ยวออกไปเลย
ไม่ออกตื่นเลย
อืม
ผมตัวไอลินไอลิไอสัก
กลับมาแล้ว
เดี๋ยวเนาะยังไม่จบมาดู อามีเงิน มือจะเจนโจ ก็ตัวน้องน้องตู้หวาน
เข้ามาแล้วพี่น้อง หุ่น
Em á. ลองลองลองอันนี้ไงสเปียตู้เอฟก็ดาวโมเลย
เพชรเอกนาวา
แต่เคารพตู้ ลองดูมูอะไรนะ
พี่ชาย พี่ชายรับจ้างมา
กรอยอะคิว
แล้วกันอย่างไรนะ
เดี๋ยวมันจัดเลย เอ้โจ้หน่อย
เอ็มกันใจไอ้
เราฟัง
อ่า
เรือ
ไม่ได้เลยเลย
อะไร
ลองมือเลย
ไอ้มือ
สาธุสาธุ
เที่ยวต่าง
อันจีเอ้ยวี
ๆจริงจริง
อันจีเอ้ย cái thầy em cha chị
ไอ้โยไอ้โยประมาณนี้
ทำไมบ่เฮ้ย chân tay này
ไอ้กูซ่อนน้องไอ้นะ
Tôi lao lên lần mày.
ฮะ
Lao lên này.
จอมจอมงามหน่อย
Cho phi lam.
เขาใจแต่ผู้ชายรับจ้างอ่ะจูนโมสมาสตางนี่
นี่ ดูมูบุญเพื่อน
บาดบองบาดบอง
ถึงจองได้
เฮ้ย เดือด เอาเลย ยืนต้อง
ไปด้วยกันนี่แหละอันนี้ก็ไปโน่นก็ไป
มู่ความมัน
ไม่รู้ไอ้มันคือ
สนาม
ไปไปลงนู่น
ไปแซ่
ไปลงนู่นไป
จามจะได้บ้านสร้างเยี่ยมเยี่ยมยืน
อ้าว <laughs> ล้อมเก็บสิลูกเก็บเก็บเอา
เลยจับเลยเนี่ยมาต่อเลย
กระเด็นกระโดนหมดเลย แม่
กดอยู่ ร้อยเหรียญดอลลาร์
ลง
เติมเธอบ้านไหนคือ ตมือเลยตมือเลย เอาไปไอ้เนาะลองเดินดู
โต้
นะ
บ้านเลย
แปดเลย
โต้
อยู่กูอยู่กรอน
ลม
แต่มือ
ไปลงที่นี่
ไม่ได้อยู่จูแปดท่านอยู่แปดท่านแม่แม่อยู่รถมอเตอร์ไซค์อยู่จู ไม่ใช่รัฐบาลเป็นเจ้าเอ็นมาวิ่งจะนะ
เปลี่ยนตัวชัดเปลี่ยนตัวชัด
เอามาใส่คนอื่นไปนะ เอามาใส่ไปเลยมันต้องเอาเหรียญ
ตัวตัวแดงใดเส้นตัวแดงใดเส้นตัว
เอาออกยาวเอาเอาเอาออกยาว
วัดปูเรื่องกู
แต่พูเอ็นน่ะเรื่องกู
ปูตู้
โอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์นาวา
เอาสั่งเลย สั่งเลยสั่งเลย
แม่แมนแมน
วัด
ดูสิหกร้อยเหรียญน่ะ
อันนี้คือโจรบัญชีเลย
ออกมาแล้วท่านผู้ชมออกมาแล้ว
มาแต่ผมนะอำกระดิ่งเอ้ย
ฝั่งนั้นคือเทพศักดิ์อ่าเทพนิมิตกับอันนี้ก็คือศักดิ์ทองดาวา
มาหน่อยอุ้มมาหน่อยอุ้ม
โอ้ ใช่
มาหน่อย แขนตึงๆมาหน่อย
นายเอ้ยไปนายเอ้ย
แขนตึงๆไปแล้ว
<laughs>
มีน้องมันคือไอ้จบสตอรี่มามือ
อาชาตรง
เฮ้ย นี่น้องมาถ่าย
โอ้ยโห
ถ่ายรูปกันอีกแล้ว ฝีพายถ่ายรูปกันลงสตอรี่อีกแล้วท่านผู้ชมจ๋ายามว่าง แต่มันใช้ดีเหมือนกันนะ
ได้อยู่พันกว่าบาท
ฮะ
แปดพันกว่าบาท
ให้สารขาดสมหมดเลย
รหัสด้วยสองห้าศูนย์แปด
อืม สั่งเลยนะเอาตัวนี้ตัวตัวสีเขียวไหม
ไม่มี
ถ้าตัวเขียวมีถ้าตัวดำก็ได้งั้นอ่ะ
ทวิตเตอร์ก็มี
อืม ฮะมีเหรอ
นะ
ใจนะสามหมื่นกว่าเห็นไหมถึงใจร่วม
อืม
จะได้ใจ
จ้ะมันเลยไม่มี
อืมยัง
แล้วจะเป็นไม่ได้อัปเดตมันเลยไม่มี
อัพเลยสิอัพตาให้หน่อย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
อันกบัตเนตเดอร์ขออนุญาตปิดทุกอย่าง เพราะแบตเหลือเก้าค่ะประมาณบุญหมด
เออเอออัดอัดอัดให้ดูนะครับ
ที่สั่งในลาซาด้าดีกว่า
ฮะแน่ใจ สั่งไปงั้นอ่ะ
หยอดนี่เจ๊ง
หื
แต่มาอุ้มมาโลมาหน่อย
มาแล้วเข้า เอ่อพักก่อนท่านผู้ชม คงได้บรรยากาศยามพลบค่ำแล้วท่านผู้ชมเอ้ยทีมเทพนิมิต
จะสั่นละ
แอปดา
สงสัยจะได้บรรยากาศคงยุติเนาะรู้สึกจะ พักผ่อนกัน นุ่งหอยบันทาง
เออไปเรือแค่อยากเรือเรือเรือ
เออ
บายตะกี้
มันเตราตู้ มันเตราตู้แม่หน่อยบาลคลองกูบอยไอ้ จอยอาจารย์นึกนะ
ลูกฟันมันต้องรีบนะ
เอ้าเฉพาะตู้
ไม่ต้องตามปริ้วฟังอยู่ในนั้น
เออน่ารัก
ว่าไงดิ ฮะ อิเล็ก อิเล็กอิเล็ก ว่า
ไม่แล้วรอบนี้นะคะท่านผู้ชมมาแล้ว
เอาวิ ตา
เร็วมากเลยโอ้โห
เฮ้ยลังวีกิโย กิโย น่ะ เจ้า วีทน
เออบาตัวจะเตะองค์ไหนเจ้า
วีบ้าน วี วีเด้อวีที่มาดูวีเจ้าไหม เจ้าไหม โอ้โห
เข้า
สู่ช่วงทดสอบ
เฮ้ยตึงอันตา ตึงอันจะพอว่ะ
โอเคท่านผู้ชมก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้นำเสนอคลิป ให้รับชม ในลำดับต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
มูซี่มันปีนะ
หวังโอ้ย
เอาเบียร์ให้กัน
ถ้าคนไม่รู้ยังไม่ปิด
บอ
ชนะเต้
สวัสดีครับ
ตู้ฟันอามันเดินเดินรู้จำตอนนี้ต้องแข่งไฟ จำยังอยู่แล้วก็จม
เจริญกูได้ไปไปอะไร มาไกลเลย